สวัสดีครับจากร้านบายพาสเบาะนะครับผมคันนี้เป็น TOYOTA ALTIS นะครับลูกค้าเลือกเป็นเบาะมือสองญี่ปุ่นนะครับ NISSAN TEANA ไฟฟ้าด้านคนขับแปดทิศทางนะครับอ่าเบาะค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันกันมีเดินหน้า ถอยหลัง ยกหน้าอย่างเดียวครับ เอาหน้าลง ตัวนี้ยกทั้งตัวครับ อ่ายกท้ายยกหลังขึ้น หลังลง ปรับเป็นนอนทั่วไปครับผมเบาะใหญ่นะครับตัวนั่งค่อนข้างยาวเลยตัวนี้ นั่งสบายนะครับด้านหลังมีกระเป๋าให้สองข้างเลยครับซ้ายขวา เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายด้านคนนั่งปรับไฟฟ้าอยู่หกทิศทางนะครับมีรองน่องนะครับผมอ่ารองน่องพับเก็บได้ยืดได้นะครับผม ถอยหลัง แล้วก็เอนนอนทั่วไปครับ การแปลงขาติดตั้งก็ต่อเหล็กจากเบาะไปหารูเดิมของรถนะครับ ไม่ได้เจาะรถเสียหายนะครับผม อ่ารุ่นรุ่นนี้แปลงไม่เยอะนะครับอ่ารับประกันดูแลให้หลังการติดตั้งยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับบายพาสเบาะชลบุรีศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้า